ให้มันทั่วป๋า ทั่วบ่ ให้มันทั่วบ่ พี้ ทั้งพี้ นี่ ให้มันแบบหลายๆ จุดนะ จั่งสิฮู้ว่าปลามันมีหลาย โอ้โห ใส่เท่าใดนี่ โอ้ย ใส่ 3 ตัวโลบ่นี่
3 ตัวโล
ครับ ทางใหม่แน่ป๋า ทางใหม่แน่
ทางใหม่แน่ มันเบิดล่ะ
เบิดล่ะ
แต่มาอีก
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งบ่อปลานะ เดี๋ยวสิจัดลงเร็วๆ นี้ครับผม โดยทีมงานป๋าเลิศนะครับ ป๋าเลิศพายุนะ เดี๋ยวคันสนใจนะครับ สนใจ ขอเบอร์แน่ป๋า <laughs> เอาเลย
โอ้ย 064 959
064 959
4034
4034 นะครับ ป๋าเลิศพายุนะ ตอนนี้ยังบ่ทันมีกำหนดเนาะ
ครับ
ครับผม พามาเบิ่งไว้ก่อนนะ
ปลา 15,000 ตัว
ครับ เพิ่นว่าปล่อยปลานิล ปลานิลแปลงเพศ 15,000 โตนะฮะ ว่าสิเอา ปลาสิเอาจักคนนี่
กะว่า 22 ครับ
ประมาณ 22 เนาะ เพื่อขาดบ่เกิน ลงได้อยู่นะครับ แบบ
แค่บ่ต้องยืนฟังอย่างเดียว
ยืนฟังอย่างเดียวนะ
แค่บ่ต้องยืนฟังอย่างเดียว
แบบบ่ต้องเอาแพลงเลยเนาะ
ครับ
หรือมันสิปลดปลายากบ่ล่ะ
กะ
คันเขามีแพก็ให้เขาวางแพใกล้ๆ
บ่วางก็บ่วางนำกันเบิดแหละครับ
บ่ อ๋อ เพื่อบ่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเนาะ
เพื่อบ่ได้เปรียบเสีย
ครับ ฟังก็ฟังนำกันเลย
ฟังก็ฟังนำกันเลย
น้ำเลิกปานใดนี่ครับ
น้ำ ณ ตอนนี้น้ำจะเลิกแน่ 3 เมตร
เลิกแน่ 3 เมตรนะครับผม นะ
แต่ถ้าถึงมื้อลงก็อาจจะลงกว่านี้นะ
ครับผม พิกัดบ่ไกลบ่ไกลครับผม สอบถามรายละเอียดก็โทรมาครับ นะ เบิ่งปลา คาดว่าอีกโดนบ่ล่ะป๋า อู้ บักไซโลก็มีตัวนั้น อู้
อาจจะเกี่ยวข้าวแล้วครับ เกี่ยวข้าวแล้ว
ประมาณเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะ ประมาณเกี่ยวข้าวแล้ว
แต่บ่ถึงเดือนนี้ก็ได้แล้วครับ
ครับผม ปลากับทั่วบ่อครับ นี่ฝูงหนึ่งพุ้น อีกฝูงหนึ่งพุ้น มันสิแนมเห็นเป็นคลื่นน้ำเลยครับ นะ สิให้เทสอยู่บ่
บ่ต้องเทสนะครับเนาะ
ฮะ
บ่ต้องเทสครับ
เนาะ คันเทสมันปลาเขาสิเหย้าครับ บ่ได้ มันหลายแฮงนี่ เบิ่ง บ่มีลมนะครับ ตอนนี้บ่มีลม แต่ก็เบิ่งคลื่นน้ำเอาโลดครับ พุ้น พุ้น มันแล่นมาเป็นขีดเป็นทางอยู่นะ นี่แนมเห็นเลย ปลาก็อยู่ทั่วบ่ออยู่ครับ เป็นตาสะออน นี่ครับ หมดอาหารมื้อละเป็นสอบพู้นละ <laughs> เอ้ย คักครับนะ เป็นจั่งใดก็โทรมาจองไว้เลยครับผม นะ นะครับ บ่ทันได้มื้อครับนะ เกริ่นไว้ครับ พามาเบิ่ง คงบ่เทสดอกเนาะครับเนาะ พี่น้องเห็นกันอยู่ บ่เทส เพราะว่าปลาเพิ่นสิเหยาครับ ปลาตอนนี้ก็ประมาณ 2 ตัวโล 3 ตัวโล แล้วก็ไซส์โลก็มีครับผม เห็นหัวมันอยู่ บักโตโล เอา พี่น้องติดตามครับ